โตคำคืนน้องได้ยืนสะอื้นจนใจลื่นเอาคักแท้น้องบ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าคือตอนตะละลอลอลอเดี๋ยวเบิ่งควันทองเสียงจวดอยู่บังไฟแสนน้องก็ยืนคอแงนแต่มาแถมตื่นนอนคิดว่าหักกันเสือบ่ได้จับสายอ่อนภาวะจาฟังแม่น้ำทั้งทางเขาว่าสัญญา ให้หงเลย เสียงดังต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 ังแต่ว่าดังตังมาลุงผู้บังเพิ่นวิ่งสนานเสียงดังตังมาลุงผู้บังเพิ่นวิ่งสนานคงทะยานใจแข็งหัวนั่นเลยอยากจะตายคือจะตายสุดใจน้ำใจเจ็บข้างในมาทำทั้งในที่นายลืมบอกเกี่ยวกับเรากับเขาเกิดของเกิดเพราะกันเธอได้บอกให้นาย ตัวหา เห็นบ้องไฟแสนตั้งหาจับสองหนึ่งมาหากผู้หัวใจใส่บังไฟลอยไป แต่ลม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 ในป่าดังมาลอยไปแต่ลอยลอยไปตกใจอายลงไปหาเที่ยวบ่เห็นลงลงลายลง บ่สอง โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวยาโสยืนโหยืนหอ เห็นพี่น้องสาวสาวก็เดิน ใจกระเทินบ่มีมองอยู่ ลูกทวนทวนในใจพี่น้อง หากะหักจากตัวแทน ป้อนแฟนของน้องคนเก่าที่ไอ้เงาหาเข้ามัน ใจเงาหาเข้ามันหวนใจนะทวนเลยจะเลยใจยาวๆลงที่ของน้องของอายของน้องของน้องเสียงน้องแม่ส่งเสียงกับส่งเสียงหัวใจลงลงไปไปโทรบังไฟแสนได้ไปอยู่บ้านใจของอายตั้งหัวในสายเฮียงสัน น้องเจ็บจนจำบ่ลืมได้ เจ้าพี่น้องเจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ
น้องโซเฟียกับลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับฝากไว้กับพี่น้องอายุเพียง 12 ปีนะครับต้นกล้าต้นใหม่นะครับของหมอดโจสันสั่งกับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมีเพลงเป็นน้องเจ้าของแล้ว
สิเป็นไผได้ไอดอลค่ะ
และล่าสุดนะครับบันทึกเสียงแล้วเมื่อวานนี้และวันนี้นะครับถ่ายทำ MV เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับงานเพลง
ตัวแฟนมาจังใดของสูสายใยค่ะ
ฝากไว้กับพี่กับน้องในเด้อวันพรุ่งนี้วันที่ 21 ของพี่อุ๋งอิงกับพี่จินตลา
แมนค่ะ
นะครับกับเพลง เพลงยังก่อน
สร้างผสมน้องฮักค่ะ
สั่งผสมน้องครับส่งน้องโซเฟียวันที่
23ค่ะ
23 กับงานเพลงนี้ตอนนี้กี่ล้านวิวแล้ว
900,000ค่ะเอ้ย 9 ล้าน
9 ล้าน 9 ล้านกว่ากับงานเพลงนี้ครับพี่น้องขอฟังกันหน่อยหนึ่งทาง TikTok นะครับที่กำลังติดตามอยู่ขณะนี้กับงานเพลงนี้ครับ
ตัวบ้านว่าจังไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานมาหน้าแม่นมองเรื่องอย่างน้องบังใจ ถ้ามองตอนแฟนอาย ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
9 ล้านกว่าวิวนะครับกับงานเพลงนี้ทาง TikTok นะครับและวันที่ 23 เป็นเบอร์บอยเนาะนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไว้กับศิลปินสาวน้อยตัวน้อยอายุ 12 ปีเท่านั้นครับส่งมอบความสุขกันต่อบนเวทีจังหวัดไหนที่จ้างสาวน้อยแพงเยอะ